หลบก่อนหลบก่อนให้น้องตัดกระสอบนะคะ ลูกค้าค่ะ เดี๋ยววันนี้นะลูกค้าลูกรีวิวมาดูงานกันมาดูงานกันเลย ว่างานจะออกประมาณไหนต้องบอกว่า 902 เนี่ย อยากรู้ว่าลูกค้าเนี่ยเคยที่อยู่ในไลฟ์เนี่ยมีใครแบบเคยเล่นไหมหรือว่าแบบว่าเคยเห็นไหมว่าตัวนี้มันขายดีมากเลยตัว 902 นะ 902 ขายดีมากลูกค้าค่ะ เสื้อยืดขาวล้วนชายหมดค่ะพี่ขา วันนี้เปิดเป็นไหมพรมแฟชั่นค่ะพี่แต่ว่าไม่ได้เป็นตัวบางนะหนูไม่ได้เอาตัวบางมาเปิดนะคะวันนี้หนูขออนุญาตมาดัน KWE ให้ลูกค้าได้ดูงานกันเพราะว่าหลายๆเจ้าทยอยตุนแล้วหนูอยากให้ลูกค้าหน้าเพจได้เห็นงานไปด้วยกันนะว่างานมันออกประมาณไหนนะว่าทำไมมันถึงขายดีนะคะพี่คะงานเด็กมีเข้าไหมคะ KWE ตอนนี้ยังมีรวมบางเด็กอยู่นะคะพี่ขา 301A เดี๋ยวหนูมีเปิดด้วยวันนี้ อ่ะมา ขออนุญาตเริ่มรีวิวเลยลูกค้าตัวนี้ KWE 902A งานมันจะเป็นสไตล์แบบว่าคะรวมทรงลูกค้าขาไม่ว่าจะเป็นงานสวมหัวผ่าหน้าหนาบางคะปนไปแต่หลักๆหนูขอแจ้งเลยว่ามันจะเน้นไปทางงานหนานะคะลูกค้าขาจะเน้นออกไปทางงานผ้าหนาแต่ว่าตัวเนี้ยลูกค้าชอบเล่นเพราะว่าราคาดีลูกค้าขาราคาดีงานสวยแล้วก็คือต้นทุนถูก ถูกมากๆแบรนด์ก็มีให้ลุ้นนะมันเป็นงานญี่ปุ่นนะคะลูกค้าขา พี่ไม่เห็นคอมเมนต์มันนึงนะรวมบางเด็กเท่าไหร่คะรอดูค่ะเช็คราคาหน่อยพี่ลืม 301A ตอนนี้มันราคาเท่าไหร่นะ เดี๋ยวรอดูงานเด็กอีกทีนะคะนี่น่ารักมากลูกค้าขางาน 902 ของเราน่ารักมากนะหนูบอกเลยงานไหมพรมเน้นไปทางงานหนาซะส่วนใหญ่นะคะลูกค้าขาถามว่าบางมีติดไหมมีติดแต่ส่วนใหญ่หนูก็แจ้งตามตรงเลยเนาะว่ามันจะออกพวกงานหนาบางคนก็จะชอบเอาไปลุ้นแบบว่างานไหมพรมถักนะคะลูกค้าขา รวมบางเด็ก 6,500 ค่ะพี่ขา รวมบางเด็ก 6,500 นะ100 กิโลนะลูกค้านี่น่ารักมากทรงประมาณนี้ไซส์เล็กไซส์ใหญ่ก็คือค้าปนกันไปเลยนะคะลูกค้าขางานสวยๆทั้งนั้นเลย 602 เดี๋ยวเอามาเปิดให้วันหลังนะพี่วันนี้หนูยังไม่ได้ list ออกมาเลยรายการเยอะมาก นะ เนี่ยน่ารักลูกค้าดูงานได้เลยนะตัวนี้เป็นงาน100 กิโล ต้องบอกว่าเป็นตัวที่ขายดีจริงๆไม่ว่าจะกี่ปีกี่ปีนะตัวนี้โดนเหมาหมดตลอดนะคะลูกค้าขามีแบบว่า700ลูก800ลูกก็คือหมดจริงๆอ่ะมันมีแบรนด์เยอะนะลูกค้าเอาไปลุ้นแบรนด์ได้แต่ว่าตัวนี้หนูอาจจะไม่ค่อยได้ดูแบรนด์ให้เท่าไหร่ถ้าเจอแบรนด์โชว์ได้เลยนะ โชว์แบรนด์ให้ลูกค้าได้เลยบางทีมันจะไม่ได้อยู่บนหัวลูกค้ามันจะอยู่เขาเรียกว่าอะไรช่วงเอว แบรนด์มันจะอยู่ช่วงเอวอะไรแบบนี้ เนี่ยนี่ตัวนี้มาสวยมากของแก๊ปค่ะ สีส้มของแก๊ปมาเลย แล้วก็ลูกเนี้ย งานเนี้ยนะหนูบอกเลยว่าลูกค้าชอบเอาไปลุ้นอะไรรู้ไหมลูกค้าเอาไปคัดโทนมินิมอลนะตัวนี้อุ้ยน่ารักมากเนี่ยมีสไตล์แบบนี้ออกไปด้วยลูกค้าสวยมากเห็นไหมงานน่ารักน่ารักทั้งนั้นเลยนะตัวนี้ใครอยากได้นะตัวนี้หนูแจ้งราคาเลยโปรโมชั่นนะคะตอนนี้ยังราคาโปรเพราะว่าถ้าเกิดเข้าหนาวจริงๆแล้วราคาอาจจะดีดขึ้นนะคะลูกค้าค่ะไม่ว่าจะเป็นราคาส่งตอนนี้หรือแบบเลท10ลูก20ลูกนะลูกค้าตอนนี้คือกำลังดีใครอยากตุนตอนนี้รีบตุนหนูบอกเลยว่าคุ้มสุดนะตัวนี้100กิโลราคาอยู่ที่ 2,500 บาทลูกค้าค่ะ นะ แม่ทองผู้ขยัน <laughs> ขอบคุณมากค่ะลูกค้าอุ้ยน่ารักมากสีฟ้า สวยมากเห็นไหมลูกค้าเอาไปคัดได้นะอันนี้เป็นของ American Holic ด้วยนะงานแบรนด์ สวยๆเลยลูกค้าค่ะนะใครอยากได้ลูกนี้นะมาจะราคาอยู่ 2,500 บาท100กิโลงานสวยๆเลยรหัส CF อะไรจ๊ะ
ตัวแบงค์
มีรหัส CF หรือเปล่า
จะถามรหัส CF อะไร
P01 นะคะลูกค้าขากระสอบรีวิวนะใครจะรับ P01 มาได้เลยนะนี่สวยมากลูกรีวิว P01 มาได้เลย สวยๆเลยลูกค้าหนูบอกเลยนะตัวนี้ น่ารักมากงานป้ายห้อยก็มีติดไป เนี่ย ไหมพรมถักเส้นใหญ่ของ American Holic แบบนี้เขาเอาไปขายกันได้หลายบาทเลยนะลูกค้า100กิโลนะ 2,500 บาทเท่านั้นนะ P01 มาได้เลยลูกค้าขา P01 มาได้เลย ลืมบอกว่าให้ทำส่วนลดกระสอบรีวิวให้หน่อย กระสอบรีวิวส่วนลด300บาท นะคะ รีวิวส่วนลด300บาทไปเลยลูกค้าขา
จะเป็น2,200
ค่ะ P01 นะคะลูกค้าขารีวิวลด300บาทค่ะใครจะรับนะพิมพ์มาเลย P01 ปลอกหมอนปลอกหมอนเหมือนจะไม่มีแล้วค่ะพี่ขา งานปลอกหมอนเหมือนจะไม่มีแล้วเนี่ยค่ะตัวสั้นตัวยาวไปแบบนี้ลูกค้าน่ารักมากนะ902ลูกค้าจะชอบเนี่ยอย่างที่บัสถือเนี่ยเดี๋ยวโชว์หน่อย น่ารักงานถักเส้นใหญ่แบบนี้นะคะงานถักเส้นใหญ่แบบนี้เขาจะชอบกันมากเลยเอาไปคัดลุ้นทำราคาได้นะคะลูกค้าสวยๆทั้งนั้นเลยเนี่ยแบบนี้ก็น่ารักขนอย่างเงี้ยเอามานี่เลยก็ได้เดี๋ยวขึ้นไม้ สวยๆนะคะลูกค้าใครอยากได้นะ P01 หรืออยากได้ลูกใหม่ลูกค้าแจ้งได้เลยนะกระสอบใหม่มีรหัสไหม P02 โอเคลูกใหม่ P02 นะคะลูกค้าขาลูกนี้ P01 นะคะ100กิโลประมาณกี่ตัวคะอันนี้หนูตีให้อยู่ประมาณ250บวกลบตัวนะคะพี่ขา250บวกลบตัวโดยประมาณ น่ารัก คือลูกค้าใครที่แบบไม่อยากเน้นแบบบางคนก็ไม่ได้แบบว่าต้องการสวมหัวล้วนหรือผ่าหน้าล้วนลูกค้ามาเล่นตัวนี้ได้เพราะว่าเขาจะคะรวมไปเลยนะคะรวมไปเลยทั้งสวมหัวผ่าหน้างานมีกระดุมอะไรพวกนี้นะ 2,500 บาทรีวิวลด300ค่ะพี่ขา 2,500 บาทรีวิวลด300นะใครจะรับ P01 มาได้เลย
ติดสายดี
นะคะเอ้ยเนี่ยมีติดแบบว่างาน ตัวน้อยไปนิดนึงนะลูกค้าขออนุญาตนะเดี๋ยวโกยให้ลูกค้าดูงาน นี่งานแบบว่าน่ารักน่ารักดูเนี่ยแบบเนี้ยลูกค้าก็มีออกนะใครจะรับ P01 ลูกรีวิวก็จะเหลือแค่เพียง 2,200 นะคะ รีวิวเหลือ 2,200 นี่น่ารักมาก อุ้ยสวยเนี่ยแบบเนี้ยชอบออกนะใน 902
ไอจีอยู่
น่ารักมาก แล้วก็ตามด้วยตัวนี้อันนั้นไม่รู้แบรนด์หรือเปล่าไม่ได้ดูอันนี้ของ GU ค่ะ งาน GU ซูมแบรนด์ได้นะคะลูกค้าค่ะใครชอบงานสไตล์นี้เนาะเพราะว่าต้องบอกว่างานเรียกว่าอะไรอ่ะฝนเริ่มตกหนาวก็เดี๋ยวจะตามมาแล้วนะลูกค้าค่ะ ฝนมาแล้วเดี๋ยวหนาวก็ตามมาอีกนะลูกค้าค่ะใครตุนได้ก็ตุนเลยนะงานตัวนี้เนี่ยน่ารักมาก น่ารักมากงานสวยๆทางนั้นเลย หนูบอกเลยว่าตัวเนี้ยเล่นยังไงก็ได้กำไรพี่ขายดี ขายดีจริงแบบไม่ติดเลยลูกค้าจะชอบกันเยอะมากเลย เอางานมาย้ำๆให้ลูกค้าดูกันนะเผื่อใครแบบว่าอยากสต็อกอยากตุนนะคะลูกค้าขาใครมาเจอไลฟ์ย้อนหลังลูกค้าสามารถสอบถามได้เลยหนูบอกเลยว่าราคาตอนนี้คุ้มมาก ไม่ว่าที่จะซื้อลูกเดียว10ลูก20ลูกนะคะ Uniqlo ค่ะกระดุมเยอะไหมคะลูกนี้งานกระดุมต้องลุ้นเลยพี่ขาหนูแจ้งตามตรงนะมันต้องลุ้นเลยนะ แต่ว่าลูกเนี้ยมันก็ออกพอสมควรมันก็ไม่ได้แบบว่าเยอะถึงครึ่งๆนะลูกค้าโดยรวมก็ต้องลุ้นกันนิดนึงนะ โอ้โห จำนวนอ่ะเผลอๆอาจจะได้มากกว่าที่หนูแจ้งด้วย นี่สีเขียว แขนสั้นแขนยาวแขนกุดงานสวมหัวงานผ่าหน้าคือมาหมดเลยนะคะลูกค้าคะเดี๋ยวขออนุญาตโกยด้านหน้าลงไป นิดนึงอะไรเอ่ย Golden Bear จ้ะ เห็นไหมแบรนด์มีออกจะไม่ค่อยได้ดูให้นะพี่ส่วนใหญ่อยากให้ลูกค้าดูทรงเพราะว่าลูกค้าส่วนใหญ่จะรู้อยู่แล้วเนาะว่าพวกงานญี่ปุ่นอ่ะมันได้แบรนด์อยู่แล้ว เนี่ยอย่างอันนี้ก็ผ่าหน้า ดิสนีย์ เนี่ยสวยมากแม่ บอกเลยตัวนี้ขายดีแน่นอนใครอยากได้จัดเลยนะคะลูกค้าขาจัดเลยนะลูกใหม่ก็ยังว่างนะรีวิวว่าลูกใหม่ว่างนะตัวนี้บอกเลยว่าหน้าหนาวขายดีแน่นอน แนะนำราคาถูก เดี๋ยวขออนุญาตโกยให้ดูกลางๆต่อ อุ๊ยอันนี้น่ารักอะ สไตล์งานกักก็มีติดไปนะคะ ประมาณนี้งานกักก็มีติดไปลูกค้าค่ะ เริ่มจะก้มไม่ถึงแล้ว <laughs> ติดพุงตัวเอง นะคะนี่ โกยๆล่างๆขึ้นมาให้พี่หน่อยอ่ะเดี๋ยวโกยๆขึ้นมาให้ลูกค้าดูแบบว่าเห็นแบบล่างๆด้วยเนาะ อันนี้โกยขึ้นไป นะคะลูกค้าค่ะ902นะตัวนี้ KWE 902A อุ้ยมีงานแบบบางด้วยนะ น่ารักอ่ะ เนี่ย สไตล์บางๆแบบนี้ก็มีนะคะลูกค้าค่ะ มันออกทุกต้องบอกว่าออกทุกทรง ไม่ว่าจะผ่าหน้าสวมหัวงานบางงานสายดงสายเดี่ยวงานกั๊กงานป้ายห้อยเห็นไหมลูกค้าค่ะตำหนิอาจจะมีข้างหลังมันจะเปื้อนเลอะนิดนึงนะลูกค้าถ้าไม่ซีเรียสก็คือซักได้นะตัวนี้แนะนำเลยลูกค้าพวกงานไหมพรมเนี่ยซักอบงานมันจะฟูสวยเลยนะเนี่ย 2,500 บาทเท่านั้นนะราคาดีมากซูมให้ดูเลยไหมพรมถักเส้นใหญ่ ให้ดูเลยว่ามันเป็นไหมพรมถักเส้นใหญ่ที่เขาเอาไปขายทำราคากันจริงๆลูกค้า มันมีให้ลุ้นเยอะ มันจะไม่ได้เป็นแบบรวนทางกระสอบแต่ลุ้นได้เยอะลูกค้า นี่ น่ารักมาก อ่ะโกยไป วิอันนี้อะไรเอ่ย เนี่ยน่ารักนะคะลูกค้าใครอยากได้นะจัดได้เลยลูกรีวิวลูกใหม่ว่างอยู่ลูกค้าขาตัวนี้หนูบอกเลยว่าขายช่องทางไหนดีเดี๋ยวให้น้องโชว์ต่อแล้วกัน ก้มไม่ไหวละเดี๋ยวไปนั่งข้างๆกระสอบก่อน ขายช่องทางไหนขายดีรู้ไหมลูกค้าตอนเนี้ยตัวเนี้ยเขาขายทางออนไลน์พวกแบบ TikTok อะไรแบบเนี้ยเขาขายกันดีมากเลยนะลูกค้าหนูบอกเลยตัวเนี้ยสวย คือคัดงานได้เยอะอ่ะลูกค้ากับต้นทุนราคาแค่ 2,500 เนาะ ราคา 2,500 ต้นทุนคือแบบว่าดีมาก ลูก100 กิโลด้วยนะพี่ไม่ใช่งาน45 กิโลนะตัวนี้ ส่วนใหญ่ถามว่า ถ้าคนเน้นสีสันเยอะๆ เน้นแบบสีสันจัดจ้านอ่ะลูกค้าอาจจะต้องไปเล่นพวกงานจีนเนาะแต่ถ้างานญี่ปุ่นอ่ะ เขาจะเน้นมาทางโทนนี้มากกว่าโทนสีแบบว่าตุ่นๆสีแบบมินิมอลอะไรอย่างเงี้ยนะคะลูกค้าขางาน clean clean คือตัวเนี้ยลุ้นได้เลย หุยน่ารักมากตัวนี้เดี๋ยวให้น้องโชว์ นี่ดูตัวนี้ งานแบรนด์ก็มีคัดเยอะนะลูกค้า คัดได้เยอะเลย เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวแยกไว้ถ่ายรีวิวบ้างนะอันไหนสวยๆคัดแยกไว้ทำรีวิวให้ลูกค้าดูอุ้ยมีงานแบบสไตล์นี้ด้วย น่ารักมากสไตล์งานขอบลูกค้าคืองานอ่ะต้องบอกเลยว่าแล้วแต่ความชอบจริงๆนะบางคนก็คือแบบว่าชอบสไตล์แบบมูจิเรียบเรียบพาสเทลมินิมอลอ่อนๆพออะไรอย่างเงี้ยลูกค้าขาก็คือเขาก็จะมาเล่นตัวนี้กันเนาะแล้วอีกอย่างก็คือญี่ปุ่นน่ะลูกค้างานลุ้นแบรนด์ได้ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่แบบว่าชอบแบบโอ้โห ประเทศไทยต้องสีจัดนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะลูกค้าขาลูกค้าก็สามารถไปเล่นเป็นงานจากประเทศจีนได้เนาะไม่ว่าจะเป็น Blue Panda Red อะไรพวกนี้นะคะลูกค้าขา
จับสีให้ด้วยค่ะ
ขอดูโทนเอาโทนมาเหรอลูนคัดโทนมา เดี๋ยวให้ดูคุมโทนเวลางานเกาหลีงานเกาหลีงานญี่ปุ่นเนี่ยเขาคุมโทนเนี่ยลูกค้าเดี๋ยวให้ดูนะน้องจับโทนสีมาให้ จะประมาณนี้เลยนี่อย่ามือสั่นนะ <laughs> เนี่ยประมาณนี้เลยลูกค้าเห็นไหมอันนี้คือจะเป็นโทนมินิมอลโทน clean clean นะคะที่เขาจะชอบแบบว่าเอาไปคัดกันโอเคน้องไม่ไหวแล้วมือสั่นแล้วเอาไปคัดขายกันนะคะลูกค้าบางคนอ่ะหนูแจ้งเลยว่างาน 902 หนูเนี่ยจะมีลูกค้าที่บางคนเขาไม่มีพื้นที่คัดที่บ้านเนาะเขาก็จะมาซื้อแบบว่ายกกระสอบที่โกดังมาขอยกกระสอบที่โกดังแต่ว่าขอยืมพื้นที่อาจจะแบบว่าพอจะมีพื้นที่ให้หนูนั่งคัดไหมอะไรอย่างเงี้ยลูกค้าได้นะแล้วที่เขาจะชอบบางคนนี้แบบว่าหนูเสียดายแทนอ่ะเขาคัดแต่โทนมินิมอลขายมีนะลูกค้า ที่เหลือคือแบบว่าถ้าไม่ใช่มินิมอลคือเขาไม่เอาเหมือนเขาบางคนคือร้านเขาลงแต่สีโทนมินิมอลเท่านั้นเลย เนี่ยสวยๆเลยโอ้พูดไปก็แบบมีความแบบดันขึ้นเพราะว่าเพิ่งกินอิ่มด้วย คุณแม่เพิ่งกินอิ่ม เดี๋ยวขออนุญาตโกยนิดนึง นะคะลูกค้าค่ะ 902A ตัวนี้เดี๋ยวหนูมีเปิดอีกหลายงานนะของ KWE อุ้ยอันนี้น่ารักมากงานแฟชั่น นี่ให้ลูกด้านหน้าอยู่ ตัดตะเข็บอยู่ไม่เป็นไรให้ดูนะทรงเนี้ยลูกค้าก็มีออกนะมีให้ลุ้นเยอะใครอยากได้ก็จัดเลยนะมาดูรีวิวย้อนหลังหรือว่ายังไงลูกค้าก็ทักมาสอบถามแอดมินก่อนได้นะเนี่ยแล้วก็ขนสไตล์เนี้ย ลูกค้าเนี่ยงานขนนุ่มๆอย่างเงี้ยลูกค้าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนขนมิงปกติอะถ้าแยกงานขนมิงล้วนอะลูกค้าขนนุ่มขนมิงอะไรอย่างเงี้ยถ้าแยกล้วนอะแพงมากนะลูกหนึ่งเกือบหมื่นหรือบางรหัสก็คือขึ้นหมื่นเลยลูกค้าค่ะแต่ว่าตัวเนี้ยคือมันคุ้มอะมันลุ้นได้เยอะเอาตัวเนี้ยไปหนูบอกเลยว่ามีแต่คุ้มกับคุ้มราคาแค่ 2,500 บาทคือพี่คัดได้หลายแบบหลายแนวเลย งานแบบสไตล์คุ้มๆทั้งนั้นเลยเนี่ยน่ารักทั้งนั้นนะคะตัวนี้นะ 902A มีใครอยากดูรายการไหนต่อไหมเดี๋ยวหนูจะมีเปิดงาน มีงานเด็กรวมบาง มีแจ็คเก็ตฟีดนะคะลูกค้าขาแล้วก็คอตตอนหญิงใครอยากดูรายการไหนไหม301ไหมดูไหม301ราคาเท่าไหร่แล้วเมื่อกี้ 6,500 ป่ะ 6,500 ค่ะพี่ขา 6,500 นะ301วิน่ารักมากโอโลมาก อันนี้คือแบบว่า feel ปรางมาก นะคะสวย เดี๋ยวให้น้องโชว์ในราวเลยก็ได้โชว์ในราวให้พี่หน่อย โทนสีโทนสีมาเขาอุตส่าห์คัดมาให้มาเนี่ยลูกค้าเมื่อกี้โทนมินิมอลใช่ไหมแล้วก็อันนี้จะเป็นแบบโทนสีสันเขาก็จะออกประมาณนี้เลยนะคะ ลูกค้าขานี่มีการให้หมุนให้ดู หนักๆนี่ประมาณนี้ลูกค้าขาใครอยากได้ลูกนี้นะเนี่ย Uniqlo ด้วยสีชมพูใครอยากได้ลูกนี้นะลูกค้าสามารถตามมา CF ย้อนหลังได้นะกระสอบรีวิวหนูยังว่างนะหนูให้ส่วนลดเพิ่มลูกรีวิว300 บาทนะคะอ่ะเดี๋ยวจะขออนุญาตให้ดูงานในราวนะลูกค้าบอกเลยว่าตัวเนี้ยจึ้ง จึ้งจริงๆงานที่โชว์อยู่เรียกงานอะไรคะตัวนี้จะเป็นงาน เสื้อไหมพรมแฟชั่นนะคะลูกค้าขาเสื้อไหมพรมแฟชั่นจะเป็นงานออกสไตล์งานหนาส่วนใหญ่นะลูกค้าขาหน้าหนาวตัวนี้ขายดีมากต้องบอกว่าช่วงนี้มีลูกค้าหลายเจ้าทยอยตุนสินค้ากันแล้วนะบางคนก็คือแบบว่าเริ่มเอาไปทำคอนเทนต์เปิดคอนเทนต์ก่อนแล้วคือพอถึงหน้าหนาวนี่คือพร้อมขายเลย นะคะเริ่มทำคอนเทนต์แล้วก็เริ่มขายแบบว่าหนาวมานี่คือบึ้มบั้มมากบอกเลยออเดอร์สนั่นตัวเนี้ยแนะนำเลยนะคะลูกค้าขาใครที่อยากลองเอาไปขายต้องบอกว่าตัวนี้ทำเกิดหลายคนแล้วนะลูกค้าคือแบบว่าเกิดจากงานนี้กันเยอะมากบางคนนี่ขายจนแบบได้มีโกดังกันเลยอะหนูบอกเลยตัวนี้บูมจริงนะราคาดีมาก100 กิโล 2,500 บาทนะลูกค้าขา เนี่ยสวยๆเลยแล้วงานไหมพรมถักเส้นใหญ่เนี่ยก็คือลุ้นได้เลยนะลูกค้าใครอยากได้ลูกนี้นะ P01 นะลูกค้าขาปกติขาย 2,500 ลูกรีวิวพี่เอาไปแค่ 2,200 นะคะลูกรีวิวแค่ 2,200 บาท P01 มาได้เลยเนี่ยสวย โทนสีน่ารักน่ารักอย่างนี้เลย จำนวนตัวหนูแจ้งไว้ประมาณ250บวกลบลูกค้าถ้าเกิดว่าติดงานสไตล์แบบว่าตัวบางตัวเล็กเยอะอะลูกค้าก็อาจจะได้แบบว่าจำนวนเพิ่มไปนะ เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวขอเป็นงานเด็กก่อนแล้วกันนะลูกค้าลองงานเด็ก 301A เตรียมตัว ใช่เดี๋ยวคอตตอนรอสักครู่นะคะพี่ขา นี่ประมาณนี้นะ KWE 902A ใครอยากได้นะลูกค้าทักแชทหาแอดมินได้เลยน่ารักน่ารักแบบนี้มา ต่อ